สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์กับครูโอนะคะ คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 6.7 6.8 หน้า 44-45 กันค่ะ แบบฝึกหัด 6.7 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า มุมใดบ้างเป็นมุมภายใน มุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกนะคะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ เส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง EF นะคะ มุมภายในคือมุมไหนคะเด็กๆ มุม 2 มุม 3 มุม 5 มุม 8 ส่วนมุมภายนอกนะคะ ถ้าเราให้คนละสีจะเห็นได้ชัดเลย คือมุม 1 มุม 4 มุม 6 และมุม 7 ค่ะ ดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เส้นตัดขวางคือเส้นส่วนของเส้นตรง KL ค่ะ มุมภายในคือมุมไหนคะเด็กๆ คือมุม 3 มุม 5 มุม 4 และมุม 6 ค่ะ ส่วนมุมภายนอกเราจะให้คนละสีกันนะคะ คือมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 ค่ะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ มาดูต่อไปกันค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง QR ค่ะ มุมภายในคือมุมไหนกันคะ มุมภายในคือมุม 2 มุม 3 มุม 6 7 ส่วนมุมภายนอกล่ะคะ มุมภายนอกคือมุม 1 มุม 5 4 และมุม 8 ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ เส้นตัดขวางคือเส้นไหนคะ คือส่วนของเส้นตรง ST ค่ะ มุมภายในคือมุม 1 มุม 2 มุม 8 และมุม 7 ส่วนมุมภายนอกล่ะคะ ภายนอกคือมุม 4 มุม 3 มุม 5 และมุม 6 ค่ะ ข้อต่อไปกันเลย ข้อ 5 ค่ะ เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง FG นะคะ มุมภายในคือมุมไหนคะเด็กๆ คือมุม 5 มุม 8 2 มุม 3 ค่ะ ส่วนมุมภายนอก คือมุม 6 มุม 7 มุม 1 และมุม 4 ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 6 ค่ะ เส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง HO ค่ะ มุมภายในคือมุมไหนคะ คือมุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 ค่ะ ส่วนมุมภายนอกบ้าง คือมุม 1 มุม 5 มุม 4 และมุม 8 ค่ะ ต้องนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัด 6.8 ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า มุมใดบ้างเป็นมุมแย้งภายใน มุมใดบ้างเป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ เรามาดูเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง EF ค่ะ มุมแย้งภายใน เป็นมุมไหนคะ มุมแย้งภายใน เราใส่สีเลย มุม 8 กับมุม 2 และอีกมุมหนึ่ง คือมุม 1 และมุม 7 นะคะ มี 2 คู่ด้วยกัน ส่วนมุมแย้งภายนอกก็มี 2 คู่คือมุม 4 กับมุม 6 และอีกคู่หนึ่งมุม 5 กับมุม 3 นะคะ มาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เส้นตัดขวางคือ ส่วนของเส้นตรง GH ค่ะ มุมแย้งภายในคือมุมไหนคะ คือมุม 2 กับมุม 7 อีกคู่หนึ่งล่ะคะ มุม 6 กับมุม 3 ค่ะ ต่อไปเราจะบอกมุมแย้งภายนอกบ้างนะคะ มุม 1 กับมุม 8 และอีกคู่หนึ่งคือ มุม 5 กับมุม 4 ค่ะ มาดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ทำข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เส้นตัดขวางคือ เส้นตรง MN ค่ะ มุมแย้งภายในคือมุมไหนคะ คือมุม 4 กับมุม 6 และมุม 3 กับมุม 5 นะคะ ส่วนมุมแย้งภายนอกล่ะคะ มุมแย้งภายนอก มุม 1 กับมุม 7 อีกคู่หนึ่งล่ะคะ คือมุม 2 กับมุม 8 ค่ะ ดูเฉลยกันค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ เส้นตัดขวางคือ เส้นตรง YZ ค่ะ มุมแย้งภายใน คือคู่แรก มุม 3 กับมุม 6 อีกคู่หนึ่งล่ะคะ มุมไหน มุม 4 กับมุม 5 ส่วนมุมแย้งภายนอกบ้าง คู่ที่ 1 มุม 1 กับมุม 8 คู่ที่ 2 จะเป็นมุม 2 กับมุม 7 ค่ะ ดูเฉลยกันเลย ถูกต้องค่ะ ทำข้อต่อไปนะคะ ข้อ 5 ค่ะ เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง AC มุมแย้งภายใน คือคู่แรก มุม 2 กับมุม 8 คู่ที่ 2 จะเป็นมุม 3 กับมุม 5 นะคะ ต่อไป มุมแย้งภายนอกบ้าง คู่แรก มุม 1 กับมุม 7 คู่ที่ 2 ก็จะเป็นมุม 4 กับมุม 6 ค่ะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยสำหรับแบบฝึกหัดนี้ เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง IL นะคะ มุมแย้งภายในคู่แรก มุม 2 กับมุม 6 นะคะ คู่ที่ 2 คือ มุม 7 กับมุม 3 ส่วนมุมแย้งภายนอก คู่แรกจะเป็นมุม 1 กับมุม 5 ส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นมุม 8 กับมุม 4 ง่ายไหมคะเด็กๆ มาดูเฉลยกันเลย ฝึกฝนกันเยอะๆนะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดกันคล่องๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ